เอ๊ะไม่ใช่ว่าปนั้นปนี้นะเธอ ลังตีก็เอียบปากลงมั่งก็ได้นะเธอเอียบไปเลยเพื่อนก็รู้แล้วว่าเธอยังปากแต่บางทีไม่ต้องแหลงทุกเรื่องก็ได้เธอ ก็ใช่ไหมแต่นี่เธอแหลงทุกเรื่องเลยแล้ววิจารณ์เขาไปคนนั้นทำปนั้นไม่ดีคนนี้ทำปนี้ไม่ได้แล้ววิจารณ์เขาไปคืออย่างโดยๆลูกนะก่อนที่จะวิจารณ์คนอื่นนะลูกนะเธอต้องหันมาแลตัวเองก่อนอย่างน้อยที่สุดก่อนจะแหลงไกลเธอทำไม่ได้จะเก้กวานเพื่อนก่อนไอ้นี่ยังทำไม่ได้จะเก้โบงเพื่อนตีอ่ะเธอ แต่ไปแหลงเพื่อนอยู่จังเวลาวิจารณ์เพื่อนหลักการเหมือนกับนักวิชาการระดับโลกเลยแต่เวลาปล่อยให้ทำจริงอะทำเหมือนเด็กอนุบาลเพิ่งหัดทำมันเธอ ก็ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเธอต้องทำให้ได้สักครึ่งก่อนก่อนที่เธอจะจะแหลงอะแล้วครูเห็นทุกเพจเลยเม้นได้ทุกเพจและเม้นได้ทุกเรื่องไปเม้นก็ไปเออพอเพื่อนทำไอ้นั้นเออเออหนูว่าน่าจะทำปนี้พอเพื่อนทำไอ้นู้หนูว่าจะทำไอ้นั้นคือรู้แผนรู้ทุกเรื่องยกเว้นเรื่องตัวเองกันทำเพื่อให้ตัวเอาเอาตัวเองให้รอดคืออันดับแรกเออเอาตัวเองให้รอดจากตีนเพื่อนก่อนลูกเพื่อนที่จัดปากแตกเอาแรงอยู่ปะนั้นน่ะเป็นห่วงแล้วนี่เธอ